皆さんおはようございます。สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้เรามาตกปลาทะเลด้วยกันนะคะ สนุกสนุกไปด้วยกันค่ะ ตัวแรกของอันนี้เป็นปลาซาบะนะคะ ตัวเล็กค่ะ ตัวเล็กเราจะไม่เอานะคะ เราจะคืนทะเลไป サバの子です。ちっちゃいのでいらないです。海に返します。 เข้ามาดูกันแล้วอย่าลืมตอกบาตรกันด้วยนะคะ แล้วก็อย่าลืมกดติดตามกันด้วยนะคะ ขอบคุณมากค่ะ 2時間くらいずっとサバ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 です。急に昨日が知ってます。もうすいません。ビデオ回るのが間に合わなくて申し訳ないです。タコも釣っています。ビデオを回るは間に合わないでごめんなさい。釣りはいいですね。楽しいです。私の大好きです。私の趣味です。 อย่าเลื่อนกันนะคะ อย่าเลื่อน ให้ดูจนจบตอนนะคะ มาดูกันแล้วอย่าลืมตอกบาตรกันด้วยนะคะ บางคนอยากได้ปลาตัวใหญ่ๆ ก็จะใช้เรือส่วนตัวของตัวเองไป เพราะจะได้ตกได้ปลาหลายๆ ชนิด แล้วก็ตัวใหญ่มาก ส่วนตัวจะไม่ใช้นะคะ ข้างๆ ตรงที่เราตกปลาก็จะมีสวนให้ชมนะคะ สวนตรงนี้ก็มีคนมาย่างบาร์บีคิว มาเล่น มาเดินเล่นอะไรบ้าง แล้วก็ข้างๆ สวนนี้จะมีห้องน้ำสาธารณะให้ใช้ฟรี มีน้ำตลอด แล้วก็จะมีอาสาสมัครมาดูแลห้องน้ำให้ฟรีนะคะ เป็นอะไรที่ดีมากเลย 魚釣りの後はお散歩です。ここの場所は神戸六甲アイランドのところです。とってもいい場所です。海の感謝、魚の感謝。いただきます。ありがとうございます。